พระอาทิตย์เป็นเทพนพเคราะห์ประจำวันอาทิตย์ ประทับอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือทิศอีสาน มีอิทธิพลต่อผู้ที่เกิดวันอาทิตย์โดยตรง และมีวาระโคจรเข้าสู่ชะตาของผู้ที่เกิดในวันอื่นด้วย บทสวดบูชานี้จึงสวดได้ทั้งผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ และผู้ที่เกิดในวันอื่นทุกวัน ขอให้สวดด้วยจิตศรัทธา นบนอบอันเป็นกุศล และมีสติในการดำเนินชีวิตทุกท่านเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะวิสุ นุสสา นุติ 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 อิติปิโสภควา พระอาทิตย์จะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระอาทิตย์จะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระอาทิตย์จะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระอาทิตย์จะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระอาทิตย์จะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม อิติปิโสภควา พระอาทิตย์จะมัสสมิง จะพุทธคุณัง จะธัมมคุณัง จะสังฆคุณัง สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วิวัชเย สัพพะลาภัง ภวันตุเม